อย่าไปดอมเรื่อง
នេះដៃដ នេះដៃដ
យក ភ្លើងមកដាក់ បាញ់ហ្នឹង
នេះដៃដ ណាបាញ់បាញ់
ចុយមកនេះ
អូស្អាតឡើង។
คลิปฉาวว่อนในโลกออนไลน์ตอนนี้เลยค่ะ ตำรวจเขมรลวนลามผู้ต้องหาสาวเวียดนาม เกิดกระแสร้อนแรงในโลกออนไลน์ค่ะ หลังเหตุการณ์ผู้ต้องขังคดีเว็บพนันชาวเวียดนาม ได้หลบหนีจากศาลจังหวัดสวายเรียงประเทศกัมพูชา เมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ค่ะ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งแม้ทั้งหมดจะถูกตามจับกลับมาได้แล้ว แต่กลับเกิดประเด็นที่ถูกพูดถึงมากกว่าค่ะ เมื่อเพจส่องเขมรได้เผยแพร่คลิปตำรวจกัมพูชา ที่มีพฤติกรรมเข้าข่ายคุกคามลวนลามผู้ต้องหาสาวชาวเวียดนาม ที่ช่วยผู้ต้องขังหลบหนีในครั้งนี้ค่ะ โดยเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ กล้องวงจรปิดเผยภาพขณะรถขนผู้ต้องหามาถึงศาล มีสาวชุดดำสวมหมวกสีดำยืนรออยู่ก่อนแล้ว และยื่นปืนให้ผู้ต้องหาชายคนหนึ่ง ซึ่งทันทีที่ชายคนนั้นรับปืนไปค่ะ เขาได้ยิงปืนเปิดทางจนเพื่อนร่วมกลุ่มทั้งหกคนหลบหนีออกจากศาลได้ ก่อนถูกตำรวจติดตามจับกุมภายหลัง รวมทั้งสาวชุดดำรายนี้ด้วย ซึ่งเป็นชาวเวียดนามเหมือนกันค่ะ ต่อมาเพจส่องเขมรได้โพสต์คลิปเหตุการณ์ภายหลังการจับกุมสาวเวียดนาม และผู้ต้องขังรายอื่นๆ ระบุข้อความว่าพฤติกรรมของตำรวจเขมรจับกุมผู้ต้องสงสัยได้ ยังมีการแตะเนื้อต้องตัวเขาอีก ในคำพูดในนั้นบอกว่าสวย แล้วใช้มือไปจับแก้มเขา จนกลายเป็นชนวนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์ค่ะ ซึ่งถูกมองว่าขัดกับหลักสิทธิมนุษยชน และเจ้าหน้าที่ไม่มีสิทธิ์แสดงพฤติกรรมคุกคามทางกายภาพหรือคำพูดใดๆ โดยเฉพาะเมื่อผู้ต้องหาอยู่ในสภาพยอมจำนน ไม่มีทางสู้แบบนี้ค่ะทั้งนี้เพจยังระบุด้วยว่าทางฝั่งกัมพูชาค่ะ มีการพยายามรณรงค์ให้ลบคลิป เพราะกังวลว่าจะถูกสื่อไทยนำเสนอข่าวค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN